มามามาบ่าวเพิ่น <laughs> อดทนเอาอีกนิดก็จะถึงแล้ว
โอ้ เออ
<laughs>
สั่นขนาดเลย ข้างในแต่ว่าเพื่อนได้
แบบนี้แหละปล่อยกิ้งลงไปเลย
ว่าเพื่อนได้รองเท้าดีได้ รองเท้านี่มันจับ พื้นดินเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลย
ไปลุยเฮา มามาเพิ่น
สั่นขนาดเลย สั่นเนาะ
แม่น ปากถ้ำก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย นะถ้าปากถ้ำก็ประมาณนี้ โอเคนี่เลยทางที่บ้านเกียวนะทางบ้านนี่เรียกบ้านเกียวพี่น้องเอ้ย ทางมาแบบนี้เขาจะเอาไปตั้งอ่าขี้เกียจไว้แล้ว ตั้งขี้ดินอยู่ในถ้ำนั่นเองพี่น้องเอ้ยมาไว้แล้วเพื่อติดค่ายให้ คนทางบ้านอื่นมาซื้อไปใช้กิ้งนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องขึ้นไปถ้ำเทิงนี้พี่น้องเอ้ย ถ้ำที่ว่าเราเห็นเป็นหูท่านอยู่เทิงนั่นเอง ทางที่เข้าไปกับแมนเซ็ตนี่เด้อพี่น้อง เอาเพื่อนไปก่อนแล้วเดี๋ยวประตูจะไปนำร่างเอา วันนี้ปีกายประตูเคยมาเอา นะเอาปุ๋ยได้พี่น้องมาเอาขี้เกียจนี้เลยแต่ว่าปีนี้บ่ได้มา
ไปบนตัวพาไปก่อน
นี่แหละ
นำทาง
<laughs> ไปเอาใส่ละ
ไป
<laughs>
ไปฮอดนี่เลย
อืม ปีกายไปขี้เกียจตรงนี้ทรมานที่สุด
เอ๊ะ
<laughs> ปีน
ขี้การนี่ประตูมาแบกขี้เกียจกับแบกลงนี่แหละ
ปีนผ้าลงมาเลย แม่นแหละ
ทรมานเท่าไหร่เนาะ
แม่น
นักฟาร์มก็ยังมาเอาอยู่นี่
แม่นแหละ
เกาเลียนก็มาเอาป่ะ
เขาเรียกประมาณเราเราไปเอาอันยูฟาร์ม
เกาเลียนนี่เอาอย่างไร
ไปเอายูฟาร์ม
เอาอยู่ฟาร์ม
มา เลย
ฟาร์มเลยขี้เกียจนี่ฮะ
เอาขี้ไก่
เอาขี้ไก่เอา
แม่นแล้วแล้วเราบ่มีทุนซื้อขี้ไก่มาเลยมาเอาขี้เกียจ
ขี้ไก่นี่เขาขายเป็นไงโต้นเท่าไหร่
ปีนี้ปีนี้โลนึงเออทุ่งนึงสามสิบห้าพัน ปีกายทุ่งละสามสามพัน สามห้าพันปีนี้สามสิบห้า
เออผมมีเงินซื้อก็เลยมาเอาขี้เกียจนี่ไปใส่
แม่น
เออ
อาจจะเมื่อยนิดนึงพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs>
โหแห้งแล้วได้นี่
ว้าว วันนี้เขาจะเอาปล่อยลงมาเลยได้พี่น้องเอ้ยปล่อยกิ้งลงมาแบบนี้เลย
เมื่อยเลย
บอนที่กิ้งไปได้ก็เลย ก็คือเปียวพี่น้อง <laughs> เปียว ว้าว
เราก็จะไปพิชิตมันแล้วนะพี่น้อง ตัดนี้คิดคิด วันนี้ปล่อยลงมาเลยเนาะ
แมน
มันสั้นเลยปล่อย ไหลลงมาตามนี้ เอาบนตัวปล่อยแล้วให้คนท่าหับอยู่ป่ะ
บ่ท่ามีแต่ว่าปล่อยลงปล่อยลงให้มันอัดๆกันไว้แล้วก็
โอ้ปล่อยลงแล้วลงตามมัน
ไปเอาเลย แมน นี่เลยพี่น้องมุมสูงบ้านเกียว
โอ้โห
สุดยอดไปเลยบรรยากาศ นั่นเด้ไอ้น้ำปุ๋ยรุ่มนั่นเด้
เออ โค้งมาเนาะ
แมน
ไกลหรือยัง
ไปพี่น้อง ขึ้นกันต่อ นี่ไหนได้พี่น้องเอ้ยหินหินปากถ้ำละเดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงกัน
มุมสูงนะ มุมสูงแต่ว่าข้างหลังเขาเป็นภูเป็นผาสลับซับซ้อนอยู่เนาะ
แค่นั้นอาสิเข้าไปทางอย่างนี้อีกนิดนึงก่อนพี่น้อง หาเข้าไปเบิ่งถ้ำใหญ่นี่ก่อน
ปล่อยตรงนี้นี่ เอาแล้วปล่อยไหลตรงนี้เลย ปล่อยเป็นผาครับ
เมื่อย ก็ใกล้จะหอดแล้วพี่น้องอย่างแต่น้อยเดียว อดทนเอาอีกนิด อดทนเอาอีกนิด นี่เลยสร้างถ้ำพี่น้องเลย ส่วนอีกถ้ำนึงก็อยู่ทางนั้นพี่น้องเดี๋ยวว่าตัวจะพาพี่น้องไปทางนั้น ถ้ำตะลังงามขนาดเลยพี่น้องตอนที่ว่าบอโตไปสุดปีกายนี้ เดี๋ยวบอโตจะพาพี่น้องไปอีกบีนึง
ฮะ เออ
<laughs>
สั่นขนาดเลย ก็แน่แต่ว่าเพื่อนได้
แบบนี้แหละปล่อยกิ้งลงไปเลย
ว่าเพื่อนได้รองเท้าดีได้ รองเท้านี่มันจับ พื้นดินเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยบ่มื่น
ปากถ้ำ มีขั้นใดขึ้นไปได้พี่น้องเอ้ย
โอ้โห ว้าว อันนี้บ่เป็นต้นหมากไฟป่ะ
บ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นหรอกเนาะ โอ้โห เห็นแล้วเป็นดำๆเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอาอะ ไฟสายก่อน เอาไฟสายมา อ่า
<laughs> มีขั้นใดขึ้นไปได้พี่น้องเขาจะเห็นเป็นแหล่งท่องเที่ยว เห็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เลย พี่กาก็ได้เปลงมาเลยแหละพี่น้องเอ้ยเปกิ๊กจีลงมาตามขั้นใดนี้เลย
เอาไหมประตูไฟสายประตูนะ มันจะเจ็บไปเลยเจมอง
โอเคพี่น้อง
อันนี้ใส่มองได้เจียไปพี่น้อง
<laughs> ใส่มองเด็กเจียใส่เจียได้ไงวะใส่มองเด็กเจีย
ไป
ไปลุยเฮา
ลุย หน่วยพิฆาต โอ้โหกี่ฝุ่นบุตัว เอาบุตัวทุกก้อน กี่ฝุ่นหลาย จะไว้มากวาดจะมาทำความสะอาด
ประมาณนี้เลยพี่น้อง อ๋อฮอตแล้ว เอามามามาเพิ่น
สั้นขนาดเลย สั้นต่อ
เมียน ปากถ้ำก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเลย นะทำปากถ้ำก็ประมาณนี้เลย พี่กายเดินเข้าไปเปขี้เกียมาเข้ามาได้พี่น้อง ก็ได้ตั้งเอาขี้ดินแบบนี้เลยพี่น้องเลยขุดเอาขี้ดินแบบนี้เลย
อ๋ออันตรายเลย
เอาเสียมเอาส่วนมา
ยากแล้ว ต้องเดินอย่างปราณี
ส่วนมา อ๋อ อยู่บนนี้เราเปลี่ยนสีเขียวไอ้เข้ามาในล่ะ
เออ มาสั้นๆ
เนี่ยไปทางนั้นก็จะได้เห็นเป็นหมู่บ้านแล้วก็น้ำปุ๋ยนั่นเองพี่น้องเลย
โอ้เห็นน้ำปุ๋ย เห็นน้ำปุ๋ย ไปใส่ ออกเข้ามาทางในมาเป็นถ้ำสีเขียว เขียวมรกตเลยเนาะนี่แม่ตักอายุนี่บ่จักนี่
แม่แหละแบบนี้แหละ
เออ
คุณเอาขี้ดินแบบนี้นะเป็นตัวเป็นก้อนแบบนี้
เออก็จะเราว่าขี้เจียเนาะ
แม่
เพราะว่าเจียมันขี้ลงมาหลาย
เนี่ยที่จริงแล้วเว้นขี้เกียจมันเป็นดินแบบโบราณนะมันอยู่ในถ้ำนี่จังกี่ซาจังกี่ปีครับบ่ฮู้เลยมาตั้งเอา
ปีเลย เออ เออคล้ายๆกับว่าดินดินอยู่นี่แล้วเนาะ
ดินสะสมไว้นี่เรามาเก็บเอา
น่าจะแบบว่าขี้เจียปนอะไรวะ
เมนเมน
เอาไฟไอ้คือบ่หุ่งวะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปกันเลย
ไป ตายแนมเห็นอยู่บ่ได้
กว้างขนาดนั้นทำไง
โอ้บนตัวมามาตั้งเอาอยู่นี่ปะ
ตั้งอยู่เอาในอยู่
ตั้งข้างในก็
เมน
เลิกบ่บนตัว
เลิกเติบอยู่
เคยเข้าไปจนจำอยู่ปะ
เคยเข้าไปฮอตบ้วนนึงเราไปบ่ได้แล้วมันต้องได้ลงไปเราบ่กล้าไปละ
อืม
โอ้กว้างขนาดเลยพี่น้อง
โอ้น่าทำ ถือว่า
มืดได้พี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางใน
อ่าเมื่อเมื่อเดี๋ยว
กล้องอาจจะเห็นหรือบ่เห็นพี่น้อง
เปลี่ยนก่อน อ่ะไม่อย่างนี้มาตก
อาจจะเป็นน้ำ
น้ำไหลลงมาเตะ
แม่น ประมาณนี้เลยพี่น้อง เขาจะเอาขี้เกียจมาขุดคุ้มย้ายแบบนี้เลยพี่น้องเลย แบบนี้เลย ดินที่ว่าเขาเห็นอยู่แคมทางเขาจะขุดเอาตัวนี้เลยพี่น้อง ขุดขุดมาแล้วก็เอาใส่เป้าแล้วก็ปล่อยกิ้งลงไป ไว้ลุ่มพุ่นพี่น้อง
โอ้กระเป๋าก็ตัวเป็นเรื่องแสงเลย
โอ้
ทางข่าวเห็นเป็นไฟเลย
เป็นไส้ป่ะ
เออเป็นสายเลย เรื่องแสง
ป้า
บัวโตมาคุดอยู่บ้างไหนกับพ่อ
ถึงพุ่น
เทิงคุดอีกเตะ
แม่น
ไปอีกปะ
พอติ <laughs> พอติ
ไปอีกวะไปบ่อนบอนบัวโตคุดกับพ่อกันเนาะ เป็นไงเนาะมาสองคนเลย ตัวคุดพี่น้อง มันเป็นขี้ดินนะพี่น้องนะเป็นขี้ดินแบบ ขี้ดิน เป็นแร่นะแร่ธาตุอะไรหนึ่งนี่แหละ บ่เพิ่นบ่ฮู้ อ่าผู้ใดฮู้คอมเมนต์บอกเพิ่นเด้อเขาจะมาขุดควัดเอานี่เป็นเจาะเป็นรูเข้าไปเลย ควัดเอาไปว่างอ่ะเป่าขาวๆที่เราเห็นอยู่ลุ่มอยู่นอกเนาะนี่เลยเอาจากนี่เลยนี่เลย กระโปงกระป๋อง
ปีกายเขาเจ้ายังขุดบนนี้บ่ทันขุดเถอะ มันเสี้ยวเด้มันเป็นยังเขาเจ้าขุดหมดแล้วบางทีตัวนี้มันเขาจะค้ำไว้ซื่อ
โอ้ มันสิอยู่โพ่ไม่ค้ำก็ได้มึงไง
ๆปีกายก็ลงมาเปลงมาบนนี้เนี่ยลงมานี่
เอาพอเอาไม้ค้ำหิน
<laughs> ไม่กำหิน
ไม่ค้ำก็ยังเฮ็ด ไปเข้าไป โอ้โตมากับพ่อครับเบิร์ดลีกับแม่เข้าไปอีกเลย
แม่น
เบิร์ดอยู่เท่านี้หรอ
มา ตอนนั้นมานำกันหมดบ้านมาหลายคนหลายครอบครัว
โอ้หลายครอบครัวแต่มาครับ
แม่นทางบ้านอยู่ลุ่มนี้แล้วก็บ้านอยู่ถึงบ้านเข้าลงฤทธิ์นั้น
แม่นขี้ฝุ่นขนาดบ่วันโตคุด
ก็บ่ปานใดเด้
ขี้ฝุ่นบกคุ้มแต่
ขี้ฝุ่นก็พอขี้ฝุ่นได้ออกมาก็เป็นมนุษย์ขี้ฝุ่นไปเลยบ่เห็นหน้าบ่เห็นตา
โอ้ ข่าวมาเลยแล้วเนาะ
<laughs> แม่น โอ้โห
ขึ้นได้พอระวังเด้อบนนั้น เห็นไหม
โอ้บ่ไปบ่ได้อัน
นี่ขึ้นนี้
ดินมันลุก
ขึ้นได้ปะ ย่างก้าวคอมเดินอย่าง หลัง
โอ้โห
โอ้ย
มาว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ทางออกของเขาอยู่ทางนั้นพี่น้อง
ทางออกอยู่บนเด้ หีนี่จะไปง่อย ยามกิ้ง โอ้มือคือเลยลองปิดไฟดูว่าตัว
มีแต่ไฟแช็ก <laughs> ไฟแช็ก
เออไฟแฟตเนาะเดี๋ยวไอ้ปิดแฟตก่อน ปิดทุกโคมมือตัว โอ้
มือกันนัด
ตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ อันที่คุณต่อก็บ่มีบนขุดแหละมีแต่แบบว่า
เมื่อตัวมาค้นหาบ่อนไหนบ่อนนี้บ่
บน บนนี้เขาเจ้าก็ลุงเขาเจ้าขุด
บ่อนตัวค้นไหน
อยู่บนนี้ ปีนี้ขุดบ่ได้แล้วมีแต่ว่าบอลเชี่ยวๆทั้งนั้นเลย
เออย่านเนาะ
แม่นมาหินอยู่ถึงโลท่าถ้าว่าขุดลงไปในมันลุบตอนใดบ่ฮู้
ย่านหินกิ้งลงมาใส่
แม่นยันแต่มาหินลงมา มีเจียเด้พี่น้องถ้าว่าเขาไปลึกกว่านี้มีจีตัวเจียเด้
ยังมีอีกเลยเข้าไปได้เลย
ได้ มีถ้ำนึงอยู่คุณงามกว่านี้
อ๋ออีกถ้ำหนึ่งหางามกว่านี้บะ
แม่น
ถ้ำนี้ก็งามเด้อถ้ำนี้ก็ได้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นี่
ใส่เข้าไปว่าใส่ตันแล้วบ่
ยังได้ขึ้นไปอีกเหรอมาฮอดนี่เหรอขึ้น ขึ้นมาลงนี่แหละไปไปฮอดบนนั้นเบิ่งเหรอไปฮอดบนนี้เบิ่งเหรอ
ใส่ขึ้นบ่ได้ ไปไปลงไป คนคนเผาไปที่ที่เขา ไปแต่ย่านที่อ่านหินเราเลยย่านหินเพื่อน เอาดินในถ้ำเนาะ เอาแร่ธาตุอย่างบางอย่างเอาไปใส่อ่ะ ผักใส่หญ้าใส่ขิงใส่อย่างมัน
วันนี้แหละบนที่เราลงไปอีก
บ่ที่แต่
แม่น
โอ้ลงไปนี่
แม่น
ก็จะว่ายังบ่สุดแต่เข้าไปเรื่อยๆแต่
เข้าไปเรื่อยๆมีแต่เขาจนไปทะลุหน้าฝั่งนั้นบ่จ๊ะ
แต่ว่าบ่กล้าเข้าเนาะพอเนาะเฮาฮอดนี่ระยะเนาะ
แม่น เลย
หามาฮอดนี่ก็คือว่าสุดยอดแล้วแหละ สุดยอดแล้ว สุดแล้ว
ขี้เกียจของเทียมมันเป็นสีดำๆเนี่ย อันนี้มีแต่เอาเอาดินนี่แหละ กว้างขนาดเลยเนาะ
โอ้มันคือลายๆเป็นห้างห้างกันนกแอ่นบ่เด้
บ่แม่น
แม่นแหละตัวตัวห้างนกแอ่นบ่ดำๆแบบนี้นะมันเอาขี้ดินมาเฮ็ดห้างน่ะ
เออ
นกแอ่นมันเฮ็ดห้างใส่นั่นนี่น่ะ
มันก็บ่
นี่เป็นจุดดำๆดีเนาะ
เป็นจุดลายๆแบบนี้เนาะ
เออเต็โอ้เต็มหมดผ้าฝาผนังนี่ รังนกแท้
รังรังนก
สกอตที่เขาเฮ็ดนี่ล่ะน่าจะรังนกแท้ออกจากนี่เลย บ่ซั่นก็ห้อยเกียร์จับเนาะ
อาจจะเป็นหัวเจียหรือว่ามัน
ห้อยเกียร์มันจับแล้วมันก็เลย
มันมันบางทีมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติของมันเองเลย
บ่ซั่นหลายเด้คันคนบ่อาจมาบุกลุกนี่
ที่ดินนี้ขุดคักขนาดได้บ่ท้าเอาแหงนี่แต่ว่าขอดขอดขอดได้นึงมาซื่อๆแม่น
อ่อนแต่ โอ้ดินอ่อนๆนี่เนาะเขาเหยียบไปยังง่วงลงเนี่ย
แม่น
พอผู้ตัวไปเข้าถ้ำมาบ้านรับเรียนอะไรบาดอะไรให้กลัวนี่
โอ้ยังเอามาเข้ามานั่นดิ
เออดังไฟได้อยู่บ่อยู่นี่
<laughs> ได้
ติดอยู่บ่
บางบางบ่ก็ดังไฟบ่ติดเนาะ
ปกติอยู่ในถ้ำดังไฟบ่ติดได้มันบ่มีอากาศ โอ้โหสั่นขนาดเลย ลงแล้วบาดนี่ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน สั่น
โอ้โห
ค่อยๆเด้อ
เอามาบ่บ่บ่เปิดวันนี้
ส่งให้อ้ายหน่อยเด้อ
เดิน มาวันนี้ ทำบ้านอะไรอันข้ามน้ำไปเลยเนาะ
แม่นละได้ลุยน้ำเลย อันนี้ทำอย่างก็ตก
ทำทำบ้านแก้ว
ทำแก้วอ่ะ
โอ้ อาจจะเป็นทำบ้านแก้ว
น่าจะทำแก้วเยอะเลยครับตอนเราถาม จะถามว่าเนี่ย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นะก็เตรียมที่จะอ้องมานะทำกันเลยพี่น้องเลย สรุปแล้วเขาไป ไล่นาทีเติบพี่น้องเลยเดี๋ยวกลับไปฮอตปากทำแล้วก็สรุปเบิ่งว่าจังนาที
บอกก่อนพี่น้องบอกเพื่อนหาเข้ามาครั้งแรก ในชีวิตครับเนี่ยเคย มาเที่ยวทวีปเลยเคยแต่ได้ยินแต่ว่าผมเคยเข้ามา
หักสาวนา
หักสาว สาวอย่าง ใจ
เจนี่บ่เป็นบ่เป็นนานะ
อายหัก หักสาวนาเนาะเออ ตัวนั้นจำจุดเด้อว่าเป็นตัว เอ้พี่น้องเดี๋ยวเว้ย กลับออกก่อนไปเลย โอ้สุดยอดเลย
โอ้โหพี่น้อง โคมไฟติดนี่มานำ
เอาเด้อขวัญเอ้ยกลับเงินกลับซ่าเด้อ มาลิ้นมาเที่ยวมาส้มแล้วก็กลับบ้านกลับเฮือน
โอ้พี่น้อง
นี่บ่อนก็จะเอาแจเอาแจว่าซั่น
มาเกีย
เอาเจีย นี่ ตะไคร้
โอ้โหพี่น้องเชี่ยวขนาดเลย คันใดประมาณแต่ท่านในอาจจะลมได้ มาเลยวันนี้มาเพิ่น
เก็บอุปกรณ์ เก็บไฟสาย
มาได้เก็บเธอก็ได้เจ้าน้อยเราก็ไปเข้าถ้ำตอนนั้นนี้
เข้าใส่
อย่างอีถ้ำอันนึง
ยังอีกดี
อย่าง เชี่ยวกันได้เลยเนาะ
เสี่ยวอะไรมันสั้น โอ้โห ขาลงก็เสียวขาขึ้นก็เสียวขาลงเสียวกว่าพี่น้อง สั้นขนาดเลย ดังอีกนิดเดียว ไปลงเฮาบัดนี้
สรุปแล้วเขาอยู่ประมาณ สรุปแล้วครับบ่ได้กดเลยพี่บ่ได้กดเลยพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วเขาไปสิบสองนาทีกับสี่สิบแปดวิพี่น้องเอ้ย ขอดูว่าโดนเติบอยู่ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอีกถ้ำนึง